ครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือเรื่องไขมันดี คือเราพูดแต่เรื่องไขมันเลวแต่ไม่ได้พูดเรื่องไขมันดีเลย นะครับ ไขมันเป็นสารอาหารที่เข้าใจผิดและมองว่าเป็นศัตรูของสุขภาพ เสมอ แต่ไขมัน และหลายคนเชื่อว่าไขมันเป็นต้นเหตุของโรคอ้วนและโรคหัวใจ ทำให้คนส่วนใหญ่พยายามหลีกเลี่ยงการบริโภคไขมันในทุกวิถีทาง ซึ่งความเป็นจริงแล้วไขมันใช่ว่าจะร้ายเสมอไป เพราะร่างกายเราต้องการไขมันที่ดี บางชนิดเพื่อการทำงานที่สมบูรณ์และพัฒนาของระบบต่างๆนะครับ เรียกว่าไขมันดี นะครับ ไขมันดีคืออะไรทำไมถึงจำเป็น ไขมันดีมีอีกชื่อหนึ่งว่าไขมันไม่อิ่มตัว เป็นไขมันที่มีบทบาทสำคัญต่อการทำงานของร่างกายไขมันดีช่วยลดระดับไขมันเลวหรือว่า LDL ในเลือด และเพิ่มระดับไขมันดีหรือว่า HDL ที่มีประโยชน์ต่อหัวใจและระบบหลอดเลือด เหตุผลที่ร่างกายต้องการไขมันดีเพราะว่าประการแรกคือช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ ไขมันดีช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลเลวในเลือดซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด ไขมันดีช่วยให้หลอดเลือดยืดหยุ่นและแข็งแรงลดความเสี่ยงของการเกิดภาวะหลอดเลือดอุดตัน อีกประการคือส่งเสริมการทำงานของสมองสมองของเรามีส่วนประกอบ ที่เป็นไขมันถึง 60% ฉะนั้นไขมันดีเช่นโอเมก้า 3 ช่วยส่งเสริมการทำงานของสมอง และระบบประสาทลดความเสี่ยงของสมองเสื่อมและโรคอัลไซเมอร์ ไขมันดีช่วยดูดซึมวิตามินเช่นวิตามินหลายชนิดวิตามิน A D E K อะไรพวกนี้ที่ละลายในไขมัน ดังนั้นไขมันดีจะช่วยให้ร่างกายดูดซึมไขมันเหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพช่วยเสริมสร้างสุขภาพผิวหนังกระดูก และระบบภูมิคุ้มกัน ไขมันดีเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญไขมันดีให้พลังงานสูงและมีความยั่งยืนร่างกายสามารถนำไปใช้เป็นพลังงานในการทำงานกิจกรรมต่างๆได้เต็มที่ ไขมันดีช่วยส่งเสริมสุขภาพของผิวหนังและเส้นผม ช่วยรักษาความชุ่มชื้นของผิวหนังและเส้นผมทำให้ผิวหนังดูสดใส และเส้นผมแข็งแรง และยังช่วยป้องกันการแห้งกร้านและการอักเสบของผิวหนังอีกด้วย ไขมันดีไปหามาจากไหน เข้าสู่ร่างกาย ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเพียงแต่ปรับมุมมองมองหาสุขภาพที่ดีจากสิ่งแวดล้อมก็สามารถพบเจอไขมันดีได้จาก ปลาแซลมอนและปลาที่มีไขมันสูง ปลาแซลมอนหรือปลาทูน่าปลาแมคเคอเรลเป็นแหล่งของโอเมก้า 3 ซึ่งเป็นไขมันดีที่ช่วยลดการอักเสบและส่งเสริมสุขภาพหัวใจ การบริโภคปลาที่มีไขมันสูงอย่างน้อยสัปดาห์ละ 2 ครั้งจะช่วยให้ร่างกายได้รับโอเมก้า 3 เพียงพอ อะโวคาโดผลไม้อย่างอะโวคาโดเป็นวัตถุดิบที่อุดมไปด้วยไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลเลวและเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลดี การใส่อะโวคาโดลงในสลัดหรือมื้อยามว่าง จะช่วยให้เราได้รับไขมันดี ในปริมาณที่เหมาะสมได้ ถั่วและเมล็ดพืช อาหารประเภทถั่วอัลมอนด์วอลนัทและเมล็ดแฟลกซ์เป็นแหล่งของไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อนที่มีประโยชน์ต่อหัวใจ และระบบหลอดเลือด ดังนั้นการทานถั่วและเมล็ดพืชเป็นของว่างหรือลงในโยเกิร์ตจะช่วยให้ได้รับไขมันดีอย่างเพียงพอ อีกประการคือน้ำมันมะกอก น้ำมันคาโนล่า ในส่วนของน้ำมันมะกอกและน้ำมันคาโนล่าเป็นน้ำมันที่มีไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวสูง สามารถใช้ในการปรุงอาหาร หรือทำสลัดเพื่อเพิ่มปริมาณไขมันดี การเลือกน้ำมันเหล่านี้แทนน้ำมันทั่วไปจะช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจได้เป็นอย่างดี การบริโภคและมองหาไขมันดีมีความสำคัญต่อสุขภาพและการทำงานของร่างกาย แม้ว่าไขมันจะมีภาพลักษณ์ที่อาจจะเป็นตัวร้ายในสายตาของหลายคน แต่การบริโภคไขมันให้ถูกต้องจะช่วยส่งเสริมสุขภาพมากกว่า และลดความเสี่ยงของโรคต่างๆได้นะครับ เพราะฉะนั้นหันมารับประทานไขมันดีดังกล่าวแล้วนะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ